สวัสดีครับ อยู่กับผมฟิลร้าน Mocare นะครับ และตอนนี้ที่ทุกคนรอคอยครับ แท็บเล็ตจาก Infinix ของมาถึงที่ร้านแล้วครับ กับ Infinix Xpad ตัวใหม่ล่าสุดเลยสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ ก็ได้ชื่อว่าเป็นแท็บเล็ตที่แทบจะคุ้มที่สุดในงบราคา ห้าพัน กว่าบาทเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ร้านผมเนี่ยจัดราคาพิเศษเลยอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ ตัวนี้เป็นแท็บเล็ตไม่กี่ตัวนะครับที่สามารถใส่ซิมได้ และก็สามารถใช้ได้ทั้งใส่ซิมและก็ Wi-Fi ใน rate ราคานี้ มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ สิบจุดเก้า นิ้ว ซี พี ยู ใช้เป็น Helio จี เก้าสิบเก้า ก็เพียงพอสำหรับการเล่นเกมนั่นเอง และก็หน้าจอตัวนี้มาพร้อมกับความไวแบบ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ให้แบตเตอรี่มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์พร้อมความไวในการชาร์จ สิบแปด วัตต์ และลำโพงเนี่ยทั้งหมด สี่ ตัวเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้แท็บเล็ตไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไป หรือรวมถึงการเล่นเกมที่ต้องการหน้าจอใหญ่เนี่ย Infinix Xpad ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับ แล้วก็เป็นแท็บเล็ตตัวแรกจาก Infinix ด้วย ถือว่าเปิดมาได้สวยเลยนะครับ ตอนนี้เรามีของพร้อมส่งเลยนะ ใครที่อยากได้ของเลยภายใน สาม ชั่วโมงร้านเราก็มีส่งด่วนนะครับสำหรับใครที่อยากผ่อนในอนาคตก็จะมีผ่อนบัตรประชาชนด้วย แต่ถ้าเกิดใครที่ถือบัตรเครดิตอยู่ตอนนี้นะครับกับธนาคารชั้นนำร้านเราก็มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนให้กับลูกค้าทุกคนนั่นเองครับสำหรับใครที่อยากติดตามนะครับว่ามือถือตอนนี้มีรุ่นไหนอัปเดตบ้างร้าน Mocare ร้านเราเนี่ยรวมมือถือนะครับเกือบประมาณ สิบ กว่ายี่ห้อเลยไว้ในร้านเดียวนะครับกดติดตามไม่ได้นะครับเวลามีรุ่นใหม่จะอัปเดตไปถึงทุกท่านแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ